ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີ ບັນยากาศค่อยค่ำยามแลงๆ พี่น้องเนาะ มื้อนี้โอกาสดีพี่น้อง ได้พาพี่น้องมาหลิ้นแคมของอีกแล้วพี่น้อง นั่นแหละ เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเด้อ ພຸ້ນ ເຮົາຈະໄປບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນທີ່ເຮົາໄປແຕ່ລະເທື່ອເນາະ. ມື້ນີ້ຮູ້ສຶກແບບຄົນລົງໄປຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ນັ້ນແຫຼະ ໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຈະຍ່າງມາໂຊນອັນນີ້ເນາະ. ອາກາດດີຫຼາຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. ແມ່ນ ອາກາດໂຄດດີແຫຼະ. ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເດີ. ນັກທ່ອງທ່ຽວແດ່ ຄົນລາວແດ່. ມື້ນີ້ນີ້ເປັນມື້ວັນຈັນພີ່ນ້ອງ. ມື້ວັນຈັນກໍຢ້ານຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດດອກພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນກໍໜ້າຈະບໍ່ຫຼາຍບໍ ຫຼືເຮົາມາເວັນ <laughs> ຢ້ານເຮົາມາເວັນຫຼາຍກວ່າພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນອັນນັ້ນກໍຄືເປັນບ່ອນເພິ່ນຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງພີ່ນ້ອງ. ຈະຖ່າຍອີກຄລິບໜຶ່ງເນາະ. ຖ່າຍຄລິບນີ້ກ່ອນຊະ. ນັ້ນແຫຼະ ຖ່າຍອີກຄລິບໜຶ່ງກ່ອນ ເຮົາຈະຖ່າຍບັນยากาศໄປອີກດ້ານໜຶ່ງເນາະ. ແມ່ນ ມື້ນີ້ເຮົາມາແຕ່ເວັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍໄຄໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ກໍບໍ່ອາຍຸອາຍະຄືແຕ່ເກົ່າແຕ່ເດີມ. <laughs> ນີ້ ອາດຈະລົງໄປລຸ່ມພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈະຍ່າງໄປລຸ່ມພຸ້ນເນາະ ເບິ່ງບັນยากาศນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຄົນຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງ. ຍ່າງໄປລຸ່ມກັນ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ. ທີນີ້ເຮົາຍ່າງຊິຮອດນ້ຳຂອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິຮອດຫາດຊາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງຄົນຄືບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ເດີ. ປົກກະຕິກະຄົນໜ້າຈະຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍນະຄົນນະ. ເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງ ຍ່າງໄປເບິ່ງລຸ່ມນຳກັນເນາະ. ຄົນຊິຮອດ 20 ຄົນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເບິ່ງ <laughs> ຢູ່ໄກກໍບໍ່ເຫັນແຕ່ລົດຈັກສີ່ຫ້າຄັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງບັนยากาศນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງກ່ອນເນາະ ວ່າຄົນຈະຫຼາຍບໍ່ ຈະໜ້ອຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນຄົນຫຼາຍນີ້ມື້ໜ້າເຮົາຈະເອົາຕັ່ງແຄມປິງມານັ່ງພີ່ນ້ອງ ກັບໝູ່ກັບຄູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ນ ໂອ້ ເຫັນນັກຮຽນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ເບິດລົດພີ່ນ້ອງ <laughs> ເບິດລົດເນາະ. ຮູ້ສຶກແບບວ່າມັນນ້ຳແຫ້ງຫຼາຍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮົາມາມື້ນັ້ນນ້ຳບໍ່ແຫ້ງປານໃດເນາະ. ມັນຮູ້ສຶກແບບນ້ຳແຫ້ງຫຼາຍ. ໂອ້ ມີຢູ່ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ເຫັນບໍ່? ໃນ ຢ້ານມີຢູ່ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍປານໃດແຫຼະ. ພີ້ ຍ່າງເບິ່ງບັนยากาศນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ພີ້ ສຳຄັນຄືໂຕນີ້ເນາະ ຊິກເນເຈີໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ສຳຄັນແຮງເນາະ. ແມ່ນ ຫຼັງຈາກເຮົາບໍ່ໄດ້ມາລະດັບ 10 ປາຍກວ່າວັນເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາຈຸດນີ້ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍເຮົາໄປແຕ່ຈຸດແປະເຮືອເນາະ ບ່ອນເຮືອຈອດ ເຮົາໄປຈຸດນັ້ນເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນບ່ອນເຮືອຈອດ ແບບວ່າມັນຈະງາມພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ບ່ອນເຮືອຈອດຄົນກໍຫຼາຍອີກ. ແມ່ນ ຈຸດນັ້ນເນາະ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກດິນເນາະ. ອີກຈັກໜ້ອຍຕາເວັນຊິຕົກດິນແລ້ວ.
คือบางคนก็มาขี่รถຫຼິ້นพี่น้อง หรือว่ามื้อหน้าเอาตั่งมานั่งแคมปิ้งຫຼິ້นเนาะพี่น้องเนาะ แม่น บางคนก็มานำชู้นำแฟนพี่น้อง แต่เฮาเด้ <coughs> อาภัพตลอดเฮาน่ะเนาะ มาเดินสายเดี่ยวพี่น้อง แต่โตนี้สามารถเอารถลงมาได้พี่น้องเด้อ เอารถลงมาได้เด้อ เอารถน่ะเนาะ เด็กน้อยนี่เอารถลงมาฮอดที่ได้เสยพี่น้อง นั่นแหละ นี่พี่น้อง โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์แด่พี่น้อง มันกะคนกะน่าจะบ่หลายปานใดพี่น้องเด้อ แม่น คือบางคนกะหาแต่มื้อพักมื้อผ่อนเฮาจั่งได้มาพี่น้อง บ่พักมื้อผ่อนจะบ่ได้มาเนาะ ส่วนหลายแม่น เบิ่งคนกะ ส่วนหลายมันอยู่จุดนั้น อยู่จุดนั้นนี่คนหลายแฮงพี่น้อง ย่างไปก่อน มาแต่ละเทื่อต้องได้ย่างไปจุดนั้น แม่น คนหลายพี่น้อง เบิ่งเด้อ จะซูมให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ จะซูมพุ้นใกล้ๆพุ้นเนาะ คนหลายแฮงฟากนั้นพี่น้อง แม่น นี่ นั่นแหละ กะคอมเมนต์มาพี่น้อง กล้องแจ้งกล้องบ่แจ้งคอมเมนต์มาพี่น้อง เฮาจะ อีกบ่โดนเฮาจะปรับใหม่พี่น้อง ปรับเปลี่ยนกล้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ให้มันแจ้งหรือว่าคมชัดหลายกว่านี้พี่น้อง แม่น คนก็มีแต่บ่หลายปานใดเนาะ แม่น บ่หลายปานใดพี่น้องเด้ จะซูมให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ ซูมก่อนพี่น้อง ซูมก่อน โซนด้านนั้นนี่คนหลายพี่น้อง อยู่ฟากนั้นน่ะ แบบว่าหาดทรายมันจะมีสองบ่อนพี่น้อง ฟากนั้นนี่คนหลาย เห็นบ่ เห็นบ่ คนหลายเด้พี่น้อง หลายกว่าจุดนี้อีก เห็นบ่ โอ้ พุ้น พุ้น เห็นบ่ แต่ว่าได้เสียค่าปีเด้พี่น้อง ฟากนั้น น่าจะได้เสียค่าปีฟากนั้นเด้อ นั่นแหละ โอเคทุกคนเนาะ เมื่อกี้เฮาถ่ายอินเสิร์ตหน่อยหนึ่งพี่น้อง แม่น ถ่ายอินเสิร์ตหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ และมื้อนี้กะน่าจะคนบ่หลายปานใดพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์แด่ คนน่าจะบ่หลายปานใดพี่น้อง โอ้ บางคนกะมาดังไฟอยู่นี่เนาะ เห็นดังฟืนดังไฟอยู่นี่พี่น้อง นี่ ส่วนหลายก็มีแต่วัยรุ่นวัยหนุ่มพี่น้อง ส่วนหลายเด้อ วัยรุ่นเนี่ยส่วนหลายเนาะ กะบางคนก็มาถ่ายรูปหรือว่ามาอัปเดตพี่น้อง มา สิว่าจั่งใดวะ ซิกเนเจอร์นี่ก็ว่าแม่นพี่น้อง แม่น นี่ ส่วนหลายวัยหนุ่มพี่น้อง วัยหนุ่มมาถ่ายรูปถ่ายฮอยเนาะ อิหยังต่างๆพี่น้อง เสียทีแต่มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์ คนบ่หลายปานใดพี่น้อง มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์น่าจะแม่นมื้ออื่นมื้อฮือนี้คนหลาย แม่น มื้ออื่นมื้อฮือนี้คนหลายพี่น้อง นี่ ถ่ายรูปพี่น้อง ส่วนหลายก็มาก็ต้องได้ถ่ายรูปพี่น้อง แม่น บ่ถ่ายรูปก็บ่ได้เนาะ ก็คือฝั่งไทยพี่น้อง ฟากนั้นเนาะ ชู ແມ່ນພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍກໍວ່າແມ່ນນັກຮຽນພີ່ນ້ອງ ນັກຮຽນນັກສຶກສາສ່ວນຫຼາຍມັກມາຖ່າຍຮູບສ່ວນຫຼາຍເນາະ. ບັດນີ້ ນີ້ຄັກພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະຍ່າງພຸ້ນແຫຼະ ຍ່າງໄປຈົນພຸ້ນແຫຼະ ໄກໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຍ່າງເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນເນາະ. ຢູ່ແຄມຂອງນີ້ຈະລົມຕະຫຼອດເລີຍເນາະ ໜາວເດ້ ຢູ່ເຫັນແມ່ນ ຄັນວ່າຢູ່ຕອນແລງໆນີ້ແຮ່ງຊິໜາວຫຼາຍເນາະ ແມ່ນ ແຮ່ງຊິໜາວ. ນັກຮຽນສ່ວນຫຼາຍເນາະ ນັກຮຽນມາສ່ວນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ໄປ ອັນນັ້ນກໍ ອັນນີ້ຄືທາງເຮົາລົງມາພີ່ນ້ອງ ທາງເສັ້ນນີ້ເນາະ ພຸ້ນແຫຼະ ສອດອອກພຸ້ນແຫຼະ. ເບິ່ງຄືໄກໆ ແຕ່ມັນກະໄກເຕີບຢູ່ ໄກເຕີບເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄກພີ່ນ້ອງ ຍ່າງມາ 4-5 ນາທີເນາະ ຍ່າງລົງມາລຸ່ມ ແມ່ນ. ກໍຄືຝັ່ງປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຄັກຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາມາມື້ນັ້ນຄືຈະຂີ່ເຈັດສະກີພີ່ນ້ອງ ຄັກ ຄັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເດີ ຄັກພີ່ນ້ອງ ເຈັດສະກີ. ນີ້ ຜູ້ແສດຜູ້ສາວ ຜູ້ບ່າວຜູ້ທ່ຽວພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງມາພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງມາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມາກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ມາເບິ່ງບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກດິນສ່ວນຫຼາຍເນາະ ເພາະມັນຈະເຢັນພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ເຢັນ. ເຮົາມາແຄມນ້ຳແບບ ມັນຈະເຢັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ. ຄັນປະມານ 6 ໂມງ 7 ໂມງນີ້ ໂອ້ ຄັກພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ. ບາງຄົນນີ້ເຫັນມາດັງຟືນດັງໄຟຢູ່ໄຟດຸມໆ ພີ່ນ້ອງ ມາດັງໄຟແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງ ບອກມານັ່ງເບິ່ງບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ມ່ວນ ເຢັນ. ສ່ວນຫຼາຍຄັນມາຫຼາຍຄົນກະຄັກພີ່ນ້ອງ ມາຜູ້ດຽວນີ້ ພີ່ນ້ອງ ງອມແຮງ <laughs> ງອມພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ງອມໂພດເນາະ. ມາຫຼາຍຄົນນີ້ກະຄັກຢູ່ ມັນກະມ່ວນຈັ່ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ ຄັກບໍ່ ມັນກະຄັກ ຄັກພີ່ນ້ອງ.